สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้แซมมาแนะนำรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับผม เป็นตัว Toyota Revo 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ เกียร์ออโต้นะคันนี้ปี 2019 นะครับผม เป็นแบบ ทรงกระดองเต่านะครับนี่ตรงแคลิบอยทรงกระดองเต่านะครับแบบนี้นะ เลขไมล์ 109,000 นะครับ ราคาเล้าใจแน่นอนนะครับผมคันนี้แจ้งไปก่อนเลยครับ 409,000 บาท 409,000 บาท รีบเลยนะครับรีบเลย มีคันนี้คันเดียวนะ 409,000 บาทนะครับไม่ใช่ 490,000 บาทนะครับ4ประตูตัวเตี้ยปี 2019 นะครับ นี่นะเป็นตัว 2.4 ตัว J Plus นะครับผม หน้า Z Edition นะครับผม นี่ ตัวนี้เลยนะครับผมกทนี้เลยนะครับ1092 1092นะครับผม มาเดี๋ยวแซมให้ดูสำเนาเล่มรถกันก่อนเลย นะครับ นี่ สำเนารถนะครับปี 2019 แท้ๆนะครับ จดนั่ง 2 ตอนท้ายบรรทุกมีหลังคาแล้วนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับ150 แรงม้า 2,400 ซีซีนะครับผมอาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะ ดูไฟหน้าก่อน นะครับพร้อมหล่อพร้อมหล่อนะ ต้องมีเก็บงานก็มีนี่ครับกันชนด้านหน้านะต้องมีเก็บงานให้นะครับผม มาลองดูห้องโดยสารกันก่อนเลย นะครับนะ เนี่ยลูกค้าดูน็อตโอ้โหน็อตสวยเลยนะครับสวยๆเลย นะครับแล้วก็ นี่ ตัว L ด้านในชัดเจนนะยังอยู่นี่ดูซอกข้างในเห็นไหมครับซอกแก้ม นะ ไม่แน่ใจก็ เปิดดูเหมือนเดิม อ่ะลองดูเนี่ย ดูซอกด้านในเนี่ยเห็นไหมครับหัวน็อตไม่มีล้มไม่มีถลอกนะครับไม่มีรอยไขนะครับ มา ดูเลยครับแห้งเชียร์ นะครับดูแห้งๆเลยห้องเครื่องนะ แล้วก็ในส่วนของ สติกเกอร์มอกก็อยู่ครบๆนะแผ่นเพจนะ แผ่นเพจสวยงามนะเนี่ยรอยหมุดยังไม่มีรอยต่อออกนะครับผม นี่ น็อตแก้มซ้ายสวยงามนะแล้วก็เหมือนเดิมที่แซมเคยบอก จะมีสติกเกอร์ หรือว่าเป็นพลาสติกใสๆเนี่ยอยู่ถ้ามีการทำสีมาเนี่ยเวลาเราลูบไปมันจะเนียนเลยอันนี้จะเป็นรอย เขาเรียกว่าอะไรอะรอยสะดุดอยู่ นะครับเพราะว่าไอ้สติกเกอร์หรือว่าพลาสติกใสๆเนี่ยมันจะกันในส่วนของตัวเนี่ยที่กันน็อตตัวเนี้ยไอ้ยาง มาโดนตัวนี้นะนี่ นะครับผม น่าดูคานเคินสวยนะนี่ คานสวยเลยนะครับ นี่ นี่ครับรูกลมๆคมๆเม็ดอาร์คอยู่สวยงามนะ นี่ ดูคานนะ คานสวยๆเลยนะครับรูกลมๆตัว L นะครับผมเนี่ย พุกยึดตัวหม้อน้ำสวยงามนะครับพุกยึดสวยงามอยู่ นะครับ สติกเกอร์หม้อน้ำนะครับผม ตัว R ชัดเจนนะครับผม สวยงาม นะ ลองดูในส่วนของ เครื่องยนต์นี่ครับจะระบุนะครับว่า10 เดือน 6 ปี 19 นะครับผม แล้วก็ในส่วนของพวกน็อตเห็นไหมครับน็อตตรงนี้ไม่เป็นสนิมนะ ไม่เป็นสนิมเลยนะครับ สวยงาม นะครับตัวปั๊มลมก็อยู่สวยงาม ABS สวยงามนะ ลองดูซอกด้านนี้ก่อน นี่นะเม็ดอาร์คอยู่ชัดเจนนะ มาดูแก้มอีกฝั่งหนึ่งเช่นกันนี่สวยๆ นะครับแล้วก็พลาสติกที่บอกก็ยังมีอยู่นะครับ นี่ น็อตสวย แล้วก็นี่นะครับตัว ปั๊มคำว่าโตโยต้านะสวยงามนะครับผม นี่นะ หน้าเดิมๆสวยๆลองดูคานนิดนึง คานด้านล่าง อาจจะมืดหน่อยนะครับแต่ว่าคานตรงแนวเลยนะดูฝากระโปรงด้วย สติกเกอร์อยู่ครบๆนะ เนี่ยเม็ดอยู่เนี่ยสวยรูกลมๆคมๆแล้วก็เส้นยาแนวก็ตรงเลยนะครับดู ไม่มีหายไม่มีขาดตอนนะดู นะสวยๆเลย นะครับผม เดี๋ยวลองปิด ฝากระโปรงนิดนึง นี่ครับฝากระโปรง เดิมๆนะครับ ฟังเสียงก่อน เนี่ย เสียงดีนะครับเนี่ย ดูเสียงบางๆเนียนๆนะครับ ดู นี่นะ คันนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับไม่มีฝาครอบนะ เป็น 2.4 ตัว J Plus นะครับผม ยางยี่ห้อ Goodyear นะครับ แซมเช็คละเป็นปีนี่ ปี 2021 สัปดาห์ที่ 12 นะครับผม ไฟติดพร้อมใช้งาน ภาษีต่อให้เรียบร้อยนะครับ ลองดูภายในหน่อย ดู แผงข้างต้องมีการเก็บการทำความสะอาดให้นะครับผมดูเบาะ อันนี้คือยังไม่ได้ฟอกนะครับ ยังสวยเลย นะดู ผ้าหลังคายังสะอาดอยู่นะครับดูนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับคันนี้ก็คอนโซลเป็น สีดำด้านนะครับผมถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคันนี้ ที่สำคัญเกียร์อัตโนมัตินะเป็นแบบขั้นบันไดนะเป็นอัตโนมัตินะ แล้วก็จะมีโหมด Eco Mode กับ Power Mode นะครับผม แอร์ก็มาตรฐานครับเป็น manual Analog วิทยุเป็นช่องเสียบ CD ช่องเสียบ USB นะครับ AUX 3.5 มิล นะครับผมนี่ นะ มาต่อกันฝั่งด้านหลังกันบ้างนี่นะ สวยๆสวยๆเลยบอกเลยว่าสวยงามแซมลืมพาไปดูน็อตตรงซอก หน่อยอ่ะ ลองดูซอกสวยงามนะน็อต เสา B สวยงามดูไม่มีรอยไขของหัวน็อตเลยนะครับ เนี่ยรวมถึงตัวด้านในด้วยนี่ลองดูด้านในด้วยนะครับเนี่ย นี่นะสวยๆเลยนะครับ มา แคลรี่บอยก็อย่างที่แซมบอกเป็นทรงกระดองเต่านะลงเล่มให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ดูคัสซีเห็นไหมครับ สวยมาก ดูคัสซีสวยเลยนะครับผม มาต่อด้านท้ายกันนิดนึง นี่นะด้านท้าย นี่ ที่มีต้องเคลมเก็บงานให้ก็จะมีเนี่ยครับกันชนหลัง เนี่ย ต้องเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้นะครับผมแต่ว่าก่อนนั้นเราดู มุดก่อน นี่เห็นไหมครับ สวยเลย ไม่เป็นสนิมนะสวยงาม นะครับผม อึ๊บมา นี่นะสวยอยู่นะครับ ผ้าตรงในส่วนของตัวแคลรี่บอยยังสะอาดอยู่เลย นะครับแม็กไลเนอร์ก็เป็นของ Toyota นะครับผม นี่ครับเลขคัสซีชัดเจนนะครับ นี่นะชัดเจนนะครับเนี่ยไม่เป็นสนิมเลยนะ ถ้าเราจะดูช่วงล่างเนี่ยว่ามันเป็นสนิมไหมเราดูได้จากพวกเนี่ยรอยเชื่อมของตัวน็อตเนี่ยถ้าเป็นสนิมเนี่ยมันจะขึ้นก่อนละตรงนี้ นะครับนี่นะ ดู อ่ะเดี๋ยวลองดูท่อไอเสียนิดนึงเมื่อกี้ยังไม่ได้ดู อ่ะเห็นไหมครับ ขาวเนียนเชีย เนี่ยดูแหนบเหนิบสวยงามนะครับผม ขึ้นมาเลยแล้วกัน นี่นะแบบนี้นะสวยงาม นะครับผม ลองดูน็อตเห็นไหมครับ ไม่มีรอยไขของหัวน็อตเลย สวยมาก นะครับ รีเช็คอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับเนี่ย สวยๆเลยนะ สวยๆเลยเนี่ย สติกเกอร์เตือนลมยางเนี่ย ไม่มีรอยแกะเลยนะครับผม ดูน็อตแก้ม ฝั่งคนขับบ้างนะ ไม่มีรอยล้มของหัวน็อตเลยนะครับ คันนี้กุญแจรีโมทได้ 1 ดอกนะครับรีโมท2ดอก แล้วก็กุญแจอะไหล่อีก1ดอก มีกุญแจแคดดี้บอยกุญแจล็อกล้ออะไหล่ครบๆเลยโอ้สวยงามนะ แผงข้างเป็นสีดำด้านนะครับกระจกฝั่งคนขับเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็คือเป็น central lock อันนี้ล็อกกระจก3บานพับไฟฟ้า ปรับ ทิศทางเป็นแบบไฟฟ้านะครับผม ครบ เลขไมล์ 109,639 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม ก็เข้าศูนย์เป็นของโตโยต้าธนบุรีนะ เข้าศูนย์ เดี๋ยวดูก่อน เข้าศูนย์ครั้งต่อไปก็เนี่ยครับต้องเข้าละนะครับผมเนี่ยประวัติเข้าศูนย์ต้องเข้าแล้วนะ เข้าศูนย์ชัดเจนนะครับผม ถือว่าสมบูรณ์นะครับคันนี้ไปไวแน่นอน 409,000 บาท 4 ประตู เกียร์ออโต้ตัวเตี้ยนะ ใครสนใจรีบทักหรือโทรหาแซมได้เลยนะ 086 354 3692 นะครับ 086 354 3692 มีคันเดียวเท่านั้นนะ ซื้อเงินสด 409,000 บาทก็คือจบราคานี้เลยนะครับไม่มีบวกVAT 7% เพิ่มเติมนะครับ แถมฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยนะ โทรมานะ 086 354 3692 ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมใครชอบคันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แซมด้วยเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ